สวัสดีค่ะ ชื่อแซมมี่สิปกรณ์เหมือนอินนะคะ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรี เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะมันมืดหนูก็ว่าทีมงานอะไรปิดไฟ
แล้วใส่มาทำ
เอาแบบก็ต้องเลิศเลิศเชิดออกมาใช่ไหมลูก
วงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ พร้อมแล้วก็หมุนครับ จะร้องเพลงอะไรดีครับ
ต้องมีสักวัน
แล้วเป็นไงจ๊ะจ๋าจะร้องเพลงอะไรล่ะคะ
เขียนไว้ข้างเตียง
มาพบกับแซมมี่ก่อนกับต้องมีสักวันครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้างรวมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันจะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น
อ้าวเดี๋ยวฟังกรรมการดีกว่านะนี่
เออก็ก็แซมมี่เขาก็ร้องเป็นสไตล์ตัวเขาเองเนาะเป็นแบบบ้านๆดีนะพี่นะอะไรเงี้ยแต่เนี้ยพี่ตั๊กอยากเพิ่มให้ให้ให้กับแซมมี่อ่ะพี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าอยากให้แซมมี่เพิ่มลูกคอกับลูกเอื้อนอีกนิดนึงอ่ะลูกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแซมมี่อ่ะมีนะแต่บางทีแบบว่าบางบางบางอันแซมมี่แบบอันนี้น่าใส่แต่ว่าแซมมี่ไม่ใส่อ่ะแต่เขาก็เกือบจะครบหมดแล้วนะของเขาอะเนาะ
ครบแซมมี่เป็นคนที่เสียงดีนะครับเพียงแต่ว่าการใช้เท่านั้นเองรวมทั้งการเว้นวรรคด้วย แล้วก็พี่เอขอเพิ่มแซมมี่กำลังใช้ใช้จมูกร้องเพลงอยู่
ไอ้นั่นน่ะลองท่อนนี้หน่อยคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
คอยกีดกันเหมือนกับวันนี้
มีเธอเคียงข้างรวมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
แค่นี้ก็พอถ้าเกิดว่าแซมมี่เป็นเน้นมากมันก็เจาะจมูกไง
ใช่
บางทีแซมมี่เป็นเน้นมากไปอะลูกจ๋าอะไรเงี้ยอืมก็แบบก็จะมีแบบมีรสมีเพิ่มแค่นั้นอะ
เสียงก็มี่จะเป็นเสียงแซมมี่จะเป็นอย่างงี้
คอยกีดกันเหมือนนางวันนี้
เขาก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ทำให้เยอะๆไงให้คนดูเข้าใจง่ายๆไง แต่ว่าเป็นคนที่เออนี่คือขอขอขอชมนะเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วยืนปลายเท้า ได้นานที่สุดทำไมส้นสูงเธอไม่พอดีทำไม
เออมันซื้อซื้อเบอร์ใหญ่กับเท้าอะครับ
เพื่ออะไรเพื่อจะโตขึ้นอีกเพื่อจะโตขึ้นอีก
ไม่ใช่คือคู่นี้มันสวยแล้วคู่ที่ใส่ไม่ได้มันไม่สวย
เออเออ
ผู้หญิงใส่ส้นสูงประจำเขาจะมีความอดทนเพื่อความสวยงามแต่ถ้าผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชายเป็นกระเทยครับ
เคยเป็นแต่เลิกแล้ว
แหมทำเหมือนเป็นหวัดเลิกได้
จริงๆแล้วเขามีความอดทนสูงไง
แค่นั้น
ครับ
ครับ
แหมนึกว่าเจ๊แต๋วจะมาเข้าสิงคอมเมนต์จบง่ายซะงั้นช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะเจ้าแม่ acting จะมาในเพลงเขียนไว้ข้างเตียง